สวัสดีค่ะทุกคนคุยก่อนเกมกับ Mookji กลับมาอีกครั้งนะคะ นัดนี้ match week ที่ 26 แล้วเนาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวบุกไปเยือน West Ham United นะคะที่ London Stadium เนาะ ต้องบอกว่าคือเตะกันตี 35นะ เป็นเกมคู่ดึก ดึกจัดเลยนะคะตี 3ก็ว่าดึกแล้วแถมมาให้อีก 15 นาที แต่ว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะสนุกน่าจะแบบน่าดูนะ เพราะว่าไม่ง่ายทุกคนเนี่ยไม่ใช่งานหมูนะคะ คือถ้ามองผิวเผินเนี่ยโอเคมันอาจจะเป็นการเจอกันของทีมหนึ่งก็เป็นทีมดิ้นรนนะคะ พยายามจะหนีโซนตกชั้นอยู่ อีกทีมหนึ่งเนี่ยก็เป็นทีมที่อยู่ในฟอร์มช่วงกำลังรุ่งนะคะ ฟอร์มพุ่งแรงมาก คือลุ้นพื้นที่top 4อยู่นะคะ นอกไปกว่านั้นยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยคืออาจจะเล็งไปถึงพื้นที่top 3เลยด้วยซ้ำนะ คือ เล็งๆจ่อๆแอสตันวิลล่าอยู่เลยนะ มองผิวเผินเนี่ยอาจจะมองว่าแมนยูเหนือกว่า ฟอร์มดีกว่า โมเมนตัมดีกว่านะคะ แต่ถ้าพูดกันตามตรงเรามองว่าเกมเนี้ยไม่ง่ายอ่ะ การเจอกันที่ London Stadium เนี่ยด้วยฟอร์มของ West Ham ตอนนี้ นะคือร้อนแรงมากๆนะคะแล้วก็เล่นได้ดีมาหลายนัดแล้ว อันนี้คือสิ่งที่น่าเป็นกังวลอยู่ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันถึงภาพรวมของทั้ง2ทีมนะคะ อัปเดตว่า เกมในคืนนี้อาจจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ รวมไปถึงพวกอาการบาดเจ็บนักเตะมีใครบ้างนะคะ ตัวไหนน่าจะได้ลงไม่ได้ลงยังไง เดี๋ยวคุยกันในคลิปนี้ค่ะ เริ่มกันที่ภาพรวมกันก่อนเลยนะคะ ทาง West Ham เองเนี่ยแน่นอนเรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาอยู่ที่อันดับ 18 ของตารางในตอนนี้เนาะเป็นทีมที่กำลังต้องการแต้มอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าดิ้นรนจะหนีโซนตกชั้นอยู่นะ ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ 23 แต้มนะคะ ตามพื้นที่ปลอดภัยอยู่เพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นเองนะ มีโอกาสมีลุ้นแล้วก็ คือด้วยแต้มแบบนี้เนี่ยฮึดสู้อยู่แล้วนะคะ แล้วยิ่งฟอร์มช่วงหลังเนี่ยดีขึ้นชัดเจนมากๆแบบนี้เนาะ ในทางกลับกันนะคะ ทางฝั่งผู้มาเยือนกันบ้าง Manchester United ภายใต้การคุมทีมของ Michael Carrick เนาะ ก็อยู่ในช่วงที่ดีที่สุดของฤดูกาลนี้แล้วนะแมนยูชนะในลีกมา 4 เกมติดต่อกันนะคะ เราสามารถเก็บเกมใหญ่ๆได้นะคะ อย่างเอาชนะอาร์เซนอลชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ชนะฟูลแลม แล้วก็ล่าสุดคือชนะสเปอร์ไปด้วยสกอร์ 2-0 นะคะ ปัจจุบันเนี่ยแมนยูมีอยู่ 44 แต้มนะคะ รั้งอยู่ที่อันดับ 4แล้วก็มีแต้มนำเชลซีนำลิเวอร์พูลนะคะ ตามหลังแอสตันวิลล่าอันดับ 3 นะคะ อยู่เพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นเอง คือจ่อๆเลยนะคะ แต้มค่อนข้างใกล้กัน คือแต้มใกล้ขนาดนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าเกมนี้เป็นเกมกลางสัปดาห์แต่มันไม่ธรรมดาทุกคน คือทั้ง2ทีมเนี่ยต้องการแต้มทั้งคู่ ฝั่งหนึ่งก็คือไม่มีอะไรให้เสียแล้วนะคะ สู้ไม่ถอยพยายามดิ้นรนจะหนีโซนตกชั้นอยู่ ส่วนอีกทีมนึงเนี่ยก็ กำลังพยายามจะไล่เบียดขึ้นไปอันดับ 3 ให้ได้อยู่นะคะแล้วก็คือถ้าพูดกันตามตรงเราอยู่ที่ 4 ก็จริง แต่ว่าเชลซีเนี่ยแต้มก็ไม่ได้หนีไปกว่าเรานะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทิ้งห่างหน่อย อันเนี้ยก็คือสิ่งที่แมนยูกำลังโฟกัสอยู่เนาะ แมนยูในยุคของ Carrick นะคะ แน่นอนคำถามที่หลายๆคน ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันแหละก็คือทำไมมันถึงต่างกันได้ขนาดนี้นะคะ ด้วยนักเตะชุดเดียวกันนี่แหละ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดนะคะ ตั้งแต่ Carrick เข้ามาคุมเนี่ยก็คือโครงสร้างทีมเนี่ยมันนิ่งขึ้นมากนะคะ แมนยูยิงได้อย่างน้อย 2 ประตูในทุกนัดที่ Carrick คุม แล้วก็ตอนนี้นะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยแมนยูยิงประตูได้ 14 นัดติดต่อกันในทุกรายการ ฟอร์มร้อนแรงมากนะคะ ไม่ต้องเถียงเลย นอกบ้านเนี่ยแมนยูแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะคะ จาก 9 เกมหลังสุดในลีก เกมที่ คือเกมเยือนในลอนดอนเนี่ยก็ชนะมาแล้ว 2 นัดติดนะคะเอาชนะอาร์เซนอลมาแล้ว ชนะคริสตัลพาเลซมาแล้วนะคะ ถ้าชนะ West Ham ได้อีกเนี่ย นี่จะเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2019 นะ ที่แมนยูชนะเกมเยือนในลอนดอน 3 นัดติดในฤดูกาลเดียวนะคะ เกมล่าสุดของแมนยูเนี่ยก็คือเอาชนะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์มาได้นะคะ 2-0 เกมนี้นะคะ ภาพจำของหลายๆคนก็แน่นอนนะคะ เป็นเรื่องของสิ่งที่มันเปลี่ยนเกมเนี่ย ก็คือใบแดงของโรเมโรนะ แต่ว่าที่สำคัญไปกว่าการที่สเปอร์โดนใบแดงนะคะ ก็คือแมนยูเนี่ยคุมเกมได้ ตั้งแต่ก่อนที่จะได้ใบแดงมาแล้วเนาะ ประตูแรกเนี่ยคือเริ่มมาจากไบรอัน แอมโบโมนะคะ มาจากลูกสูตรลูกเตะมุมที่ซ้อมมาอย่างดีนะคะ แล้วก็ประตูที่2เนี่ยก็คือบรูโน่ ฟาร์นันด์ เป็นการตอกย้ำเลยว่าแมนยูเล่นได้ดีจริงๆในนัดนี้นะคะ คือไม่ใช่ว่าสเปอร์เล่นแย่อะไรมากมายนะ เพราะก็เข้าใจด้วยสถานการณ์ที่เหลือกัน10คนนะคะ ก็สร้างความอึดอัดให้แมนยูได้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าแมนยูก็ทำได้ดีในเรื่องของความนิ่ง แล้วก็ การเข้าทำเนี่ยคือไม่ได้ใช้โอกาสเปลืองอะไรมากมายเนาะ สามารถเก็บแต้มมาได้นะคะ ชนะมา 2-0 เนี่ยคือเป็นการชนะรวด 4 นัดติดเก็บเต็ม 12 แต้ม นี่คือสุดยอดมากนะคะ แล้วก็ชื่อหนึ่งที่แน่นอน เล่นได้ดีมาตลอด 4 นัดนะ แล้วก็เป็นชื่อที่คนพูดถึงเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย คอบบี้ไมนู ไอ้เจ้าหนูคอบบี้ไมนูของเรานะคะ เป็นเรียกได้ว่ากลับมา ได้ในยุคของ Carrick คือถ้าพูดกันตามตรงเนาะ ก่อน Carrick จะเข้ามาเนี่ยยุคของอโมริมนะคะ ไมนูเนี่ยไม่ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงเลยเนาะ แล้วก็พอเปลี่ยนผู้จัดการทีมมาเป็น Carrick นะคะ ก็ได้ลง 4 นัดติดเลยเป็นตัวจริงนะคะ แล้วแมนยูก็ชนะทั้ง 4 นัด เล่นคู่กันกับคาเซมิโร่นะคะ เป็นคู่มิดฟิลด์คาเซไมนู กลายเป็นหัวใจของทีมเลยเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือ2คนนี้นะคะ คือเขาช่วยกันได้ดีอะแบบ คาเซก็ช่วยเกมรับดีนะคะ สกัดดี ลูกประสบการณ์มุมบอลอะไรเงี้ยไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วเนาะส่วนไมนูเนี่ยก็มีส่วนในการแบบ มีความสามารถเฉพาะตัวแก้เพจได้นะคะ พาบอลขึ้นหน้าได้ สิ่งนี้แหละมันช่วยให้ บูโน่เล่นง่ายขึ้นนะคะ บูโน่ก็ได้ยืนในตำแหน่งที่ตัวเองเล่นได้ถนัดนะคะ การสร้างสรรค์เกมอะไรเงี้ยมันก็ flow ได้แบบเป็นธรรมชาติมากขึ้น นักเตะรู้ว่าจะต้องทำอะไรอยู่ตำแหน่งไหนอะไรเงี้ย คือสิ่งที่มันกลายเป็นหัวใจของทีมในตอนนี้ค่ะ เกมที่เจอกับสเปอร์เนี่ย ตัวคอบบี้ไมนูเองนะคะ ก็จ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายเยอะมากนะคะทำไปได้ถึง 33 ครั้ง มากที่สุดในสนามเลย แล้วก็ถ้าเทียบกันทั้งลีกนะในสัปดาห์นั้นนะคะ ไมนูก็ทำได้มากที่สุดด้วย แล้วก็คาริกก็ชื่นชมไมนูชัดเจนนะคะ ว่าเป็นนักเตะที่รับบอลได้ดี แล้วก็พาทีม พาบอลขึ้นหน้าได้ทำให้บูโน่เนี่ยได้กลับไปเล่นในตำแหน่งที่ถนัดจริงๆเนี่ยก็คือสิ่งที่มันแบบพออะไรมันเข้าที่เข้าทางอะ flow มันก็จะง่ายขึ้น ทางฝั่งบูโน่เฟอร์นันด์เนี่ยก็แน่นอนเขาเป็นศูนย์กลางทุกอย่างของแมนยูตอนนี้อยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่แค่กัปตัน เป็นศูนย์กลางเกมรุกของแมนยูโดยแท้เลยนะคะ สถิตินอกบ้านของเจ้าตัวเนี่ยก็ยอดเยี่ยมนะ 8 เกมหลังสุดนะคะ มีส่วนร่วมไปกับประตูเนี่ยถึง 10 ลูกด้วยกัน เป็นการยิงไป 2 ลูกนะคะ แล้วก็แอสซิสต์ไป 8 แอสซิสต์แล้ว ฤดูกาลนี้เนี่ยบูโน่แอสซิสต์นอกบ้านไปแล้ว 8 ครั้งอย่างที่บอกนะคะ ถ้าเทียบสถิติเนี่ยก็คือมี เทียบกับไรอันกิกเมื่อปี 2001-2002 เนี่ย แล้วก็เกมที่ยังเหลืออยู่เกมเยือนอีก 7 นัดนะคะ คือในเลเวลเดียวกันเนี่ยคือยกมาให้ฟังนะ เกมที่เจอกับสเปอร์เนี่ยบรูโน่ก็สร้างสรรค์โอกาสเยอะนะ สร้างสรรค์โอกาสไป 6 ครั้งมากที่สุดในลีกในสัปดาห์นี้นะ แล้วก็เป็นครั้งที่ 3 ในฤดูกาลที่เขาทำแบบนี้ได้นะคะ ทางฝั่งเจ้าบ้านกันบ้างนะ ฝั่ง West Ham นะคะ ต้องบอกว่าเป็นการที่ เหมือนจะฟื้นนะช่วงหลังมานี้ West Ham ของนูโน่นะคะ ฟอร์มดีขึ้นชัดเจน ชนะไป 3 จาก 4 เกมลีกหลังสุดนะคะ ก็คือเก็บได้ 9 แต้มจาก 12 เนาะ ล่าสุดก็คือบุกไปเอาชนะเบอร์ลี่ได้ 2-0 ตัวซัมเมอร์วิลเนี่ยก็ยิงได้ต่อเนื่องนะคะ ยิงมาแล้ว 5 เกมติดต่อกันในทุกรายการตัวนี้จี๊ดนะ ต้องระวังให้ดีเลยนะแมนยูนะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะก็คือคาสเตลานอสเนี่ยก็ยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกให้ทีมได้แล้ว ปัญหาของ West Ham นะคะ คือฟอร์มในบ้าน West Ham เนี่ยชนะในบ้านเพียงแค่ 4 จาก 20 เกมลีกหลังสุดนะคะ แล้วก็ 3 ชัยชนะนั้นเนี่ยเกิดขึ้นกับทีมน้องใหม่นะคะไม่เกมที่เจอกับทีมที่ไม่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมา แล้วก็พวกเขาก็เก็บแต้มได้ 6 แต้มเท่านั้นเองจาก 16 เกมนะคะ ส่วนจุดที่แมนยูจะต้องระวังนะคะ คือโตดิโบที่โดนแบนไปเนาะเพราะว่าโดนใบแดงไปกับเกมที่เจอเชลซีใช่ไหมคนที่จะลงมาแทนโตดิโบเนี่ยก็น่าจะเป็นดิซาซี่นะ คิดว่าจะได้ลงตัวจริงต่อเนื่องนะ ถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยคือ ดิซาซี่เนี่ยเป็นคนที่ อาจจะต้องทำให้แมนยูต้องระวังเรื่องของลูกตั้งเตะนะ เพราะว่าเป็น เซนเตอร์แบ็กร่างใหญ่นะคะ ลูกกลางอากาศเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงมาก แล้วก็ West Ham เนี่ยอาจจะเน้นบอลยาวนะ เน้นลูก 2 อาจจะใช้จังหวะ set piece ในการเล่นงานแมนยูนะเนี่ยต้องระวัง อีกคนที่ต้องระวังนะคะก็คือจาร์ลอตโบเวนคือเป็นคนที่ชอบยิงแมนยูมาก ยิงแมนยูไปแล้ว 3 ประตูจาก 5 เกมหลังสุดที่เจอกันในลีกนะคะ ไม่มีนักเตะ West Ham คนไหนที่ยิงแมนยูในพรีเมียร์ลีกมากไปกว่าคนนี้แล้วนะ เป็นอะไรไม่รู้นะคะ จาร์ลอตโบเว่นกับแมนยูเนี่ยชอบยิงมาก สถิติ head to head กันบ้างนะคะ head to head เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ย West Ham ทำ double ใส่แมนยูไปนะคะ ก็คือ ชนะทั้ง 2 นัดเลย ส่วนฤดูกาลนี้เจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไปตอนเลกแรกนะคะ เสมอกัน 1-1 เป็นเกมที่แฟนผีผิดหวังกันเยอะมากๆเนาะ แล้วก็ ตัว West Ham เนี่ยชนะเกมลีกในบ้านนะ เจอแมนยู3นัดติดต่อกัน สถิติก็คือชนะ 3 นัดติด แล้วก็เป็นสถิติที่พวกเขาเนี่ยไม่เคยทำได้ยาวไปกว่านี้นะคะ ตั้งแต่ปี 1974 ถึง 1977 ในขณะเดียวกันแมนยูเนี่ยแพ้ West Ham 4 จาก 6 เกมลีกหลังสุด ซึ่งก็คือมากกว่าที่แพ้ใน 28 เกมก่อนหน้านั้นรวมกันนะคะ อันนี้ก็คือสถิติฟังเป็นข้อมูลเอาไว้เฉยๆนะคะทุกคนมันไม่ได้บอกอะไรได้ขนาดนั้น แต่ว่าแน่นอนถ้าดูจากฟอร์มปัจจุบันในตอนนี้นะ เกมในคืนนี้ น่าจะไม่ง่าย เพราะว่า West Ham ก็อันตรายอยู่มีตัวจี๊ดหลายตัวนะ อย่างที่บอกไป อัปเดตอาการบาดเจ็บกันบ้างนะคะ ทางฝั่งแมนยูเนี่ยผู้เล่นที่บาดเจ็บก็เหมือนเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร คือมีแพทริกดอกูนะคะ เจ็บ hamstring เจ็บขาอยู่ แล้วก็มีมาตาเดลิก เจ็บหลังยังไม่หายจากทีนะคะ ส่วนเมสันเมาส์ก็ยังไม่พร้อมนะ ร่างกายไม่ฟิต ส่วนทางฝั่ง West Ham นะคะ คนที่จะไม่ได้ลงเล่นเนี่ยก็แน่นอนอย่างที่บอกไปก็คือจะมีโตดิโบที่ติดโทษแบนนะคะ จากใบแดงนัดที่เจอกับเชลซีเนาะ แล้วก็มีฟาเบียนสกี้นะคะ เจ็บหลังไม่ได้ลงนะคะ 2 คนนี้ ซึ่งก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนะคะ ทั้ง2ทีมเนี่ยก็ได้เรียกได้ว่ามีขุมกำลังที่ใกล้เคียงกับเกมล่าสุดเนาะ มันก็ไม่ได้มีตัวเจ็บเพิ่มอะไรเพิ่มนะคะ น่าจะคล้ายๆเดิม คาดการณ์ 11 ตัวจริงเนี่ยก็อาจจะออกมาในรูปแบบของตัว West Ham เนี่ยโกก็เฮอร์แมนเซนนะคะ แล้วก็หลัง 4 ตัวก็จะมีวันบิซาก้านะคะ มาฟโลปานอสเนาะ แล้วก็ดิซาซี่นะ ดิวูฟนะ มีโทมัสซูเชกเป็นกลางนะคะ คู่กับพอต แล้วก็ตัวลูกหลังหน้าเป้าก็จะมีชาร์ลอตโบเว่นนะ มีมาทุสเพอร์นันเดสนะคะ แล้วก็ซัมเมอร์วิลเนาะ ตัวหน้าเป้าก็จะเป็นคาเซลานอส ส่วนทางฝั่งแมนยูเราก็คิดว่าแมนยูน่าจะใช้ line up เดิมอยู่นะคะ เพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ย Carrick น่าจะ ใช้ชุดเดิมให้นักเตะแบบยังคงความมั่นใจมันต่อเนื่องอะไรเงี้ย แล้วก็ คือชุดนักเตะเดิมก็จริง แต่ว่าแผนการเล่นเนี่ยปรับเปลี่ยนไปตามคู่แข่งที่เราเจอนะคะ คือสิ่งที่เปลี่ยนไปคือแผน ส่วนตัวนักเตะเนี่ยก็ คิดว่าหลังก็เป็นเนี่ยลัมเมนเหมือนเดิม เอ้ยโกนะคะ โกเป็นลัมเมนเหมือนเดิม หลัง 4 ตัว มีดาโล แม็กควาย มาติเนส แล้วก็เจชอเนาะ คู่ตรงกลางก็คงเป็นคาเซไมนูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวลูกหลังหน้าเป้าก็น่าจะเป็นอามัด บูโน่ เอมโบโมนะคะ แล้วก็หน้าเป้าใช้คุนย่าไปก่อน ส่วนเชสโก้อะไรเงี้ยก็คงจะถูกเปลี่ยนมาทีหลังเหมือนนัดที่ผ่านมานะคะ ก็คือดูเกมไป จังหวะไหนที่สมควรเปลี่ยนตัวก็ค่อยจัดลงมาอะไรประมาณนี้เนาะ ภาพรวมแท็กติกนะคะ เรามองว่าเกมนี้เนี่ย West Ham จะ ไม่ได้เปิดหน้าแรกอะไรนะคะ อาจจะเล่นแบบรอจังหวะสวนกลับเนาะ แล้วก็อาจจะเน้นที่ลูกตั้งเตะ ลูกกลางอากาศอะไรแบบนี้นะ ส่วนแมนยูเนี่ยจะต้องพยายามคุมจังหวะให้ได้นะคะ ทางแดนกลางเนาะ อาจจะใช้ไมนูคาเซเนี่ย ต้องหวังพึ่งเลยในเกมนี้เนาะ ปล่อยให้บูโน่ได้สร้างสรรค์เกม มากขึ้นนะ มันต้องรอดูตรงนี้แหละทุกคนตรงกลางเนี่ยแหละว่า คืออย่างที่เราพูดหลาย ๆ คลิปว่าเกมมันจะชนะหรือแพ้มันจะเล่นออกมาในรูปแบบไหนเนี่ย อยู่ที่ว่ากลางเราทำได้ดีแค่ไหนนะคะ อาจจะใช้ความเร็วของ เอมโบโมหรือว่าอามัดโจมตีจากด้านข้างอะไรเงี้ยเนี่ยก็จะเป็น pattern ที่น่าจะได้เห็นกันในคืนนี้นะคะ โดยสรุปแล้วเนี่ยเกมนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นเกมง่ายนะคะ น่าจะเป็นเกมที่ คือด้วยความที่อีกทีมหนึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรให้เสียแล้วทุกคนคือพยายามจะหนีโซนตกชั้นอยู่ แต่แมนยูเองก็มั่นใจนะ แล้วก็ต้องการแต้มนะคะ เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยคือต้องระวังว่าอย่าพลาดเล่นอย่าพลาดนะ เล่นให้นิ่ง เล่นให้เหมือนเดิมเนี่ยแหละ แล้วก็ ถ้ามีโอกาสได้ทำเกมก็ต้องใช้โอกาสไม่เปลือง ซึ่งก็ทำได้ดีมาในช่วง 4 นัดหลังมานี้นะคะ เนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันว่าแมนยูจะ รักษาโมเมนตัมนี้ต่อไปได้ไหมนะคะ เราคิดว่าสกอร์เกมนี้ไม่น่าจะขาดอะไรกันมากมายเนาะ เพราะว่า West Ham เนี่ยก็ชอบยิงแมนยูอยู่แล้วนะ น่าจะตีไข่แตกได้นะคะ สกอร์คาดการณ์คิดว่าน่าจะจบด้วยประตู 1-2 ก็คือแมนยูชนะนะคะ ขอเถอะชนะ 5 นัดติดนะคะ คุณพี่แฟรงค์เขาจะได้ตัดผมสักทีนะ ถ้าได้ 5 นัดติดแมนยูก็จะแต้มเข้าไปไล่จี้ที่ 3 ขึ้นไปอีกนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่า แอสตันวิลล่าจะพลาดให้เราไหม เกมนี้นะคะ มันก็ไม่ใช่แค่การสู้กันเพื่อ 3 แต้มเนาะ แต่ว่ามันก็จะเป็นการการันตีอะไรหลาย ๆ อย่างให้เราได้นะ ถ้าเราชนะ 5 นัดติดเนี่ย โอ้โห ความมั่นใจเอ่ยอะไรเอ่ยทุกอย่างมันจะกลับมาหมดเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนคิดว่าเกมในคืนนี้จะออกมาเป็นรูปแบบไหนคะ จะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่ ใครยิง คอมเมนต์คุยกันหน่อยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช้าที่สดใสอยู่ของทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้กับคุยก่อนเกมของ Mookji นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย